ครับผม มื้อนี้พามาชมบรรยากาศทุ่งนาครับ บรรยากาศสวยๆ ครับผม บรรยากาศนำทุ่งนา ค่ำมาแลงมา หลกกล้าสามเข้า เลิกงานมาก็ดำนาสามเข้าครับนี่ พุ้นนะครับ สู้ครับ สู้ บ่สู้ก็บ่ได้ บรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศนำกันครับ นี่แหละครับ มัดกล้าพี่น้อง มัดกล้า มัดกล้า สดๆ เลยครับนี่ มัดกล้าครับ เข้าน้อยครับ เอาไปสามครับนี่ พอดีกับสามครับนี่ มัดกล้านี่ บรรยากาศสวยๆ ครับผม